สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าโตเกียวมานะคะ ก็ไปทำธุระที่สถานทูตนะคะ เสร็จแล้วก็แวะมากินอาหารกันที่โรงแรม KO ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปทานอาหารข้างในด้วยกันค่ะ
เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ ผู้ใหญ่คนละ 1,500 บาทนะคะ เด็กก็คนละ 900 บาทค่ะ
พ่อแว่นกำลังเลือก
ที่พ่อสกาย
น่ากิน
今度は、じゃあ、鴨の唐揚げなの。
โอ้ยขูดชีสสดๆเลยใส่ อุ้ยน่ากินจัง
เดี๋ยวว่างก่อนนะ
โอ้ใส่แบบนี้ ว้าวน่ากินเลยอ่ะว้าวจังเลยน้อยอย่าผักสิลูก
นี่ค่ะพ่อแว่นบริการมา
食べてからお肉だから。
โอ้โหเอาเนื้อมาให้นะ
これだな。แค่นี้ก่อนนะ
กินละน้อยลองกินดูสินี่คำเล็กคำน้อยเขาทำอะไรมาให้หนูกินนะไหนลองกินดูสิ
เรื่องกับเรื่องของเขามา
นี่ค่ะไปสั่งมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเพิ่มเอานี่ค่ะสปาเกตตี้ที่ชีสเยอะๆอ่ะน่าลองกินดูนะอร่อยไหมชีสอร่อยไหม
うん。
แม่เห็นเขาให้ชีสเยอะเลย
いただいていいかしら。
うん、いいよ。
ชีสอร่อย
食べてない、いい、やらないで。どうぞ。
っていうのはある。
おいしいチーズたっぷりチーズ。
おいしいね。
อร่อยใช่ไหมโหชีสแบบว่าเขาขูดชีสแบบทั้งก้อนเลยอะตรงแบบ
うん。うん。ใช่
เห็นได้เห็นใช่ไหมโอ้ยน่ากินเนาะแม่อยากชิมจังเลยโนอะ
อืม
ขอได้นะ
แม่ขอชิมหน่อยนะ
อืมได้นะ
อืม ก็ได้พอดีอ่ะอืมกินสิ
อร่อยไหม
อืมรสชาติชีสแบบว่ามัน
อืม
นี่เลยอะอืม
ใช่
อืม
อืมอร่อยเนาะ
อืมดูสิสู้แกงกะหรี่ที่บ้านได้ไหมอร่อยกว่า
ของแม่อร่อยกว่าของแม่อร่อยกว่านะ
เอ๋ของแม่อร่อยกว่าเหรอ
やっぱりおたての
อืม
美味しいよ。
อืมพ่อแว่นไปเอาไอ้นี่มา
อืม
แฮมชีสอืม
อืม
えー、
อร่อยโนอาชอบแน่เลยอืม
มีชีสเยอะอ่ะ
อร่อย
半分こ。
เอาไหมก็ได้อะ
ให้แบ่งให้แม่เหรอลูกขอบคุณค่ะ
ครีมชีสあるよいっぱいあるけど
อืมเดี๋ยวเอาดาษเช็ดมือลูก
サーモンがมากินกับอันโชบิ
อืมครีมชีสอร่อยเนาะ
อืม
おいしい、本当に。
อร่อยเนาะอืม
イカさんと、ほら、お魚さん。なあちゃんの好きなお魚さんまで食べるほら。うん。ほら、
いらない。
魚食べてお魚。
スパゲティがあるから。
อืมระวังแก้วระวังโค้กหกนะลูกนะ
うん、こっちは食べないから。ハモの唐揚げ。ハモだよ。うん。
แม่กินไปแล้วมั้ง
うん、もっとヒント。ラーメンもし
ปลาเนาะ
うん。ハモ。ハモか、海外、パラや。ที่関西の手を先に。
อืมอืมเดี๋ยวพ่อไปเอาเทมปุระอ๋อ
ให้หน่อยกินเลยนะ
เอาหนูชอบเนื้อเหรอลูกเอากินเลยลูก
หนูชอบอันนี้ใช่ไหมลูกรสบีฟนี่ใช่ไหมคะกินเลยลูก
แม่ให้แม่
อ๋อไม่เป็นไรของแม่มีแล้วหนูกินเลยลูกจ้ะอื
อื
ม
ม
อืมเดี๋ยวค่อยไปกินผลไม้กันนะ
อืม
อืม
นี่ดูค่ะอาหารโรงแรมนี่คือแบบถ้วยเล็กถ้วยน้อยอะเหมือนอาหารกุมารเลยค่ะดูถ้วยเล็กถ้วยน้อยอือหือแม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ <laughs> แม่ชอบน้ำพริกผักต้มแต่ก็กินได้นะก็อร่อยดีค่ะนานๆกินทีเนาะ
อืม โอเคค่ะ
กินเลยลูกกินเยอะๆเลย
อืม
แหมเฟรนโอ้โหเทมปุระก็ทอดใหม่
อ่า กินเองไหม
ๆอืม
กินขนมใช่ไหม
อืม นี่พริกชิชิโต
อืม อืม
อืม
อร่อยนะ
อืม อืม อืมแม่สนใจผลไม้
อืม
อืมให้แม่เหรอขอบคุณค่ะ
うん。美味しかったらまたもらえばいいからね。いや。
โนอากินเนื้อเยอะเลยอ่ะ
うん。
น่ากินเนื้อเยอะเลยอะลูก
柔らかいののは。
มันนุ่มดีเหรอลูก อร่อยด้วย
うん。一ください。はい。あと行って自分で。あとスイカがいるの？その辺、混ぜてもらっていいですか、いろいろ。はい。ミックスで。はい。よかったね、なんちゃん。
นี่ค่ะเพื่อนๆดูเขาให้แบบจานเล็กจานน้อยมากอะแล้วคือแบบจริงๆอะ แหม่มอะอยากกินเยอะกว่านี้แต่แบบก็ไม่กล้าขอเขาบ่อยเนาะ <laughs> จะไปขออีกก็แบบเออเกรงใจแต่ดูดิเขาให้จานเล็กจานน้อยเหมือนอาหารกุมารจริงๆอะ โอ้พ่อแว่นไปเอาไอศครีมมาอีกค่ะ
うん。クレープシュゼットね。
อืม
ต้องกินร้อนๆนะเนี่ยเย็นก็ไม่อร่อยนะเร็ว
อืม เดี๋ยวมีเค้กอีกนะโนอา
อ่า
อาจารย์เดี๋ยวมีเค้กอีกนะกินไหวไหม
เค้กแล้วก็เยลลี่อีกอ่ะ
เปรี้ยวๆอ่ะมันจะอร่อยอ่ะ กินไหม
นัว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 
อร่อยใช่ไหม
เคฟอันเนี้ยอร่อยเนาะอ่ะ อืม
อร่อย
อร่อยใช่ไหมนี่อ่ะแล้วก็กินไอศครีม
กินกับด้วยนะอร่อยนะ 一緒に
ต้องกินคู่กันค่ะ ไม่เอา
อร่อยไหมพ่อเอาอีกนะ
อร่อย โอ้ไอศครีมกะทิแบบมะพร้าวจริงๆเลยนะ
ใช่
อร่อยดีค่ะ
อืมพ่อเอาอีกอ่ะเอาอีกซองก็ได้นะ
อันเดียวพอ โอ้โหโนอากินผลไม้ จานเนี้ยค่ะหมดคนเดียวเลย
โอ้โห
酸っぱいところがある。
โอ้โหส้มกระเด็นเข้าตาแม่เลย <laughs> เดี๋ยวแม่ไปเอาเพิ่มนะแม่ยังไม่ได้กินผลไม้เลยอ่ะเอ้ย
อืมเอาอีก ไม่เป็นไรเอาอีกทีเนี่ยนะโอเคครับ
ไม่เอาค่อยๆกินเดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวค่อยมาเอา
ไปพวกกินก่อนนะ
อ่า
มีน้ำแข็งใสด้วย
นี่อะไรเนี่ยทับทิมเหรอ
ทาปิโอก้า
อืม
これはいい。
มันรสชาติอะไรอะเนาะ
おいしいですね。
รสชาติเลมอน
มะนาวเหรอ อืม
ไม่ใช่มะนาว
持ってて、なんか持ってて。
แก้ว
ไม่ใช่มะนาว
うん、ないのうん、
แก้วแบบเล็กๆเชียว
เลมอนอะไร
うん。
อืม
อ๋ออันนี้รู้แล้ว กีวียาดีหรือเปล่าเนาะ
อืม
นี่หน่อยเอาอะไรไหมแล้วก็เอาสีฟ้า
แต่ショートケーキを
ショートケーキ、あ、じゃあショートケーキもう一個もらっていいですか？子供も食べるみたいな。
ว้าวนี่ค่ะ
水鉄砲。
กินต่ออีกแล้ว
นี่ค่ะกินข้าวเสร็จกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพาไปเดินเที่ยวกันนะคะ อันนี้จากหน้าโรงแรมนะ แล้วก็เดี๋ยวเดินไปเที่ยวกันค่ะ
นี่ค่ะ ขากลับก็มาแวะดูอีเกียนะคะ แล้วก็มาชมเฟอร์นิเจอร์ นี่ค่ะ สีน้ำตาลขาวแบบนี้ชอบมากเลย เพราะว่าที่บ้านแต่งสีน้ำตาลขาวแบบนี้นะ น่ารักดีเนาะหน่อยเนาะ
ดูสิตอนนี้มีโซฟาเล็กๆสบาย
เออสีน้ำตาลขาวน่ารักจัง
สบาย
ค่ะชอบไม้เนี่ยค่ะ ที่วางที่กำแพงเนี่ยวางแก้ววางอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักดีนะ
ลิงโยน้ำเป็นอะไรอ่ะ
เป็นเหมือนทำเหมือนคนลูกเออนาฬิกาสีขาวแบบนี้น่ารักเนาะ
ดูสิดูสิ
นี่หน่อแม่ชอบถาดอันนี้หนูเนี่ยถาดสีขาวเนี่ยวางบนโต๊ะอาหารอันเนี้ยเออ
สบาย
ถาดสีขาวน่ารักจังเลย โอ้ฝั่งนู้นก็เป็นขาวน้ำตาลเหมือนกันนะนู่นชอบมากเลยโอ้โหเพียบเลยเก้าอี้
โอ้ย
อาจจะช่วยแม่ถือเหรอลูกถือดีๆนะ โอ้ถ้วยจานก็เยอะเลยค่ะ
แม่สวยนั้นน่ะ
มาวันธรรมดาคนน้อยหน่อย
แม่สวย
ได้หลายอย่างเลย ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ไปโตเกียวแป๊บเดียวคิดถึงบ้านสวนเลยดูค่ะพ่อแว่นค่ะ วันนี้กินเยอะก็เลยต้องมาออกกำลังกายโนอาตัวตันมากๆเลยค่ะ ส่วนแม่ก็อยากกินน้ำพริกเลยอะโนอาวันนี้อร่อยไหมที่ไปกินเนื้อมาที่โรงแรมอร่อยไหมโนอาชอบใช่ป่ะ เนี่ยค่ะดูการ์ตูนนั่งง่วงแล้วโอเคงั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะ นานๆทีจะพาไปเปลี่ยนบรรยากาศเนาะไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ